พวกที่ใส่ตัว หลอกสัญญาณรัดเข็มขัดนี่คิดอะไรกันเนาะ โอ้ย อัลติสไม่เคยลองด้วยคันแรกเลย อัลติสตัวนี้นะครับบอกเลย เกียร์จะไหวไหม คันนี้กี่ม้าครับไหนมาดูกัน โอ้โหนี่ก็ม้าเยอะเกิน สองร้อยสี่สิบเจ็ด torque สามร้อย อือหือ ดูสินะ อ่ะมีใครถามอีกไหม ทำไมไฟเบรกมือขึ้นครับเพราะกูดึงเบรกมืออยู่ทำไมไฟเช็คโชว์ครับเพราะมันไม่มี catalytic นะ เข้าใจนะ เอา cat ออกไปแล้วอะเนาะ test เทอร์โบเนาะมันก็ต้องโชว์นะหายตอบแม่งประมาณห้าหมื่นรอบ คำถามเดิม โอ้ยเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยเกียร์ไหวไหมเนี่ย มี paddle shift ไหมเออเปลี่ยน paddle shift แล้วกันวะ <laughs> แรงขนาดนี้ไหวไหมเนี่ย <laughs> มันจะไหวเหรอวะ สองร้อยกว่าม้าเกียร์ ซี วี ที Toyota จะไหวเหรอวะ ไม่อยากจะคิดเลย เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนนะ โอ้โห ไม่เปลี่ยนหรอกเกียร์ ต้องยกยกอ่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้ย แรงเกิน ต้องขับแบบต้องขับให้เป็นอ่ะไหนลองดิ ต้องขับแบบว่าลอง เอ็ม ที ดิ เชี่ยแรงชิบหาย โห โคตรแรงอ่ะ เชี่ยแรงเกิน โอ้โห เออได้แล้วได้แล้ว ได้ท่าขับแล้ว เออมันต้องขับอย่างนี้ต้องขับให้เป็น โอ้ทำไงจะเอาแรงม้าลงได้วะม้ามันเยอะเกินเนี่ย นี่ก็บูทน้อยเลยนะ แต่ขับเรื่อยๆโคตรดีแต่เบาๆนี่เนี่ยเนี่ยถ้าแต่เบาๆนี่มาเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยครับถ้าขับถ้าขับแบบ แบบเข้าใจมันอ่ะไม่ต้องเค้นมันเนี่ยขับสนุกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขับไปดูนะเจ้าของรถลองดูขับแบบนี้เนี่ย เนี่ยครับขับอย่างเงี้ยสบาย แต่เบาๆแต่เบาๆเป็นมาแต่เบาเป็นมานะครับ ครับ ไฟโชว์พ่อมึงไงสัตว์ ไอ้หน้าเหี้ยโชว์ตั้งแต่ติดเครื่องแล้วถ้าจะมากวนตีนไปไกลนะฮะถ้าจะมากวนตีนไปไกลนะครับ มึงทำมึงทำให้ไม่โชว์ก่อนแล้วค่อยมาถามนะ ก่อนจะออกก็บอกแล้วนะไอ้ส้นตีนยังมาไฟโชว์ไฟโชว์พ่อมึงอีกสัส เดี๋ยวออกตัวให้ดูใหม่ครับ ไฟโชว์ไอ้เหี้ยรถเทสเทอร์โบถอดแคทออกไฟโชว์ ออกตัวให้ดูดิลองหาวิธีท่าขี่กัน โอ้โหดูเข็ม นี่ โอ้โห สุดว่ะ นี่กดแบบครึ่งคันเร่งนะครับ ได้วิธีขี่แล้วอ่ะเจ้าของรถนะครับหรือใครที่ใช้ อัลติส ตัวนี้อยู่นะครับ มาดูพร้อมกันนะครับวิธีการขับนะฮะ เซตเทอร์โบไปแล้วจะขับอย่างไร นะครับมาดูพร้อมกันใหม่นะฮะ สำหรับ อัลติส ตัวนี้ที่เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ มาดูวิธีการขับพร้อมกันนะฮะว่ากดแบบไหน ต้องกดแบบไม่ต้องเต็มคันเร่งมากนะครับ ยอๆไปให้จังหวะมันหน่อย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดู กดประมาณ ครึ่งคันเร่ง แล้วดูเข็มความเร็วมันกวาดนะครับ สักครู่เดี๋ยวผมลองออกตัวให้ดูใหม่ นะครับ เห็นแม่งขึ้นเป็นจรวดเลย เกียร์มันคล้ายๆพวกเอาผ่านอะผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชมป์เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเหี้ย เอามาอีกที ลองให้ดู นะครับ นี่มันต้องไปอย่างนี้ค่อยๆกด โอ้โห ต้นแม่งเร็วจัดน่ะ ต้นแม่งเร็วจัดน่ะ ศูนย์ร้อยเท่าไหร่วะ โอ้โห เชี่ยเร็วเร็วมากอ่ะ ขึ้นเร็วมาก โอ้โห อ่ะ ผมหาจังหวะการขี่ให้แล้วนะครับตามนี้เลยนะครับคุณลูกค้าขับตามนี้นะเดี๋ยวไงผมสอน นะครับ นะครับ นะครับยังไงผมสอนนะใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง ครับผม เอางี้นะครับ ไอ้คนที่ผมไม่รู้ว่ามึงแกล้งโง่นะครับหรือว่า มึงมากวนตีนนะครับนะครับ ไฟโชว์ไฟโชว์ไฟโชว์รถเทอร์โบไฟโชว์รถใส่เฮดไฟโชว์ มึงขับรถเดิมนะครับ นะครับมึงขับรถเดิม แล้วถ้าแกล้งโง่หรือกวนตีนเดี๋ยวกูไล่บล็อกหมดนะครับนะครับเดี๋ยวกูแบนหมดนะครับไม่ต้องมาดูกูอีก ไม่ได้วอนคนติดตามนะครับอันนี้บอกเลยนะครับผมนะแจ่มแหลมจุงเบยเริ่มต้นมานะครับก็มีแต่คนเกลียดนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ไม่ได้วอนให้พวกมึงต้องมาติดตามนะครับกับใครที่เข้ามาเพื่อกวนตีนนะครับ เฟซผมเพจผมนะครับไม่ได้ต้อนรับเกียร์นะครับ เราต้อนรับเฉพาะคนคอเดียวกันนะครับ นะครับ ใครที่จะมาเพื่อปั่นป่วนและทำเป็นตลกนะฮะคิดว่าอยากมีตัวตนนะครับ อัญเชิญนะครับ ไปดูเพจอื่นนะจ๊ะ คันนี้เซตโบนะครับไส้เดิม นะครับ แล้วก็เซตโบ เอส ซี นะครับก็อย่างที่ก็ก็ความถนัดนะครับ ตามนั้นอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวยังไงเรื่องของรูปรถนะครับ คันนี้รายละเอียดนะครับแรงม้าที่ได้ นะครับ นะครับ หมอนรองรถเหมาะกับถูกต้องครับผม นะฮะ Lilo Stitch นะครับครูชอบมากครับผม เหมาะมากครับแต่ละคันเหมาะกับรถแรงทั้งนั้นเลยครับวันนี้นะฮะ แคมรี่อย่างนี้นะครับ ซิตี้เบาะหุ้มหนังนะครับนะครับนะครับ นะครับ ถ้ามาเพื่อป่วนมาเพื่อตลกนะครับ ไปไกลๆส้นตีนนะครับ เพจนี้ไม่ได้ต้อนรับคุณนะครับ นะครับเพจนี้เขาสำหรับคนที่ นะครับชอบรถชอบความแรงนะครับ นะครับ ไส้เดิมได้กี่ม้า นะครับ ไส้เดิมได้กี่ม้าอ่ะเมื่อกี้ผมก็ให้ดูก่อนที่ออกมาแล้วนี่ไง อ่ะนี่นะครับกราฟแรงม้าของคันนี้นะครับ นี่คือกราฟแรงม้าของคันนี้นะครับ ดูกันเอานะครับ ทุกคันผมจูนที่ dyno นะครับวินเจ็ดนะครับมาตรฐานนะครับ dyno เจ็ดนะฮะ แล้วเวลาใช้งานเนี่ย <coughs> อย่างที่เราเห็นนะครับนี่คือขับใช้งานชิลๆเบาๆ เสียงท่อเงียบๆแต่คันเร่ง รถเซตเตอร์โบนะครับ ต้องบอกก่อน รถถ้าเป็นเซตเตอร์โบรถแรงอะใครก็ทำได้นะครับแต่ทำแล้วมันใช้งานได้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือขับแบบสบายๆ เสียงก็ไม่ได้แว้นอะไรนะครับไปเรื่อยๆใช้งานตามปกตินะครับ นะครับ วันอาทิตย์รับโอเคครับขอบคุณครับ อยากจบครบแจมครับ ครับ ผมว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยถ้าคนที่มีสมองคิดเองได้ครับ ว่างานผมเป็นอย่างไรนะครับ นะครับว่างานผมเป็นอย่างไร เนาะ แล้ว อัลติสรุ่นนี้ ยังไม่มีใครลองเซตเตอร์โบนะครับ บางทีเซตก็ไม่จบบ้างอะไรบ้าง ผมลงลงให้ดูแล้วนะ ตามนี้โอเคหรือยังครับพอยังพอแล้วเนาะ นะครับสำหรับ อัลติส ครับ Accord จี เจ็ด ทักมาทาง ไลน์ แอดนะครับ นะครับทักมาทาง ไลน์ แอด พอยังพอแล้วเนาะ โอเคนะครับเนี่ยใช้งานก็ สบายๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าขับธรรมดามันก็ไม่น่ากลัวอะไรครับเนี่ย ก็ไปสบายๆแบบนี้แหละ โอเคนะศูนย์ร้อยเดี๋ยวไปดูเป็นคลิปแล้วกันครับ นะครับยังไงเดี๋ยวถ่ายไว้ดูนะ โอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุบุ๋ย เดี๋ยวถ้าไลฟ์ได้อีกสองคันเดี๋ยวจะมาไลฟ์ต่อให้นะครับวันนี้รถเซตโบเยอะเลยสวัสดีครับ